สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาขอโชคจากต้นกวักมรกตอีกครั้งหนึ่งนะคะ งวดที่แล้วเขายังไม่บานเนาะเราก็เลขไม่เข้านะงวดที่แล้วเนาะ วันนี้เขาบานเต็มที่แล้วค่ะ นี่นะคะ ดอกเขา เดี๋ยวเราจะมาจุดธูปขอโชคกันนะคะ มาค่ะทุกคน จุดธูปเสร็จแล้วนะคะ จุดธูปเสร็จแล้วเนาะ เรามาท่องคาถากันค่ะ มีคาถาด้วยเนาะ มีน้ำ วันนี้มีน้ำมาด้วยนะคะ จะทำให้เต็มรูปแบบนะ ทำให้ถูกต้องตามพิธีของเขานั่นนี่ค่ะ มีน้ำมาถวาย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 คาถาบูชาเงิน ท่องห้าจบอิติบูชา จะมหาราชา สัพพะสัพพะสเนหา อรหังสัมมาสัมพุทโธมามา ยาตรายยามดี วันชัยมาสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติบูชา จะมหาราชา สัพพะสเนหา อรหังสัมมาสัมพุทโธมามา ยาตรายามดี วันชัยมาสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติบูชาจะมหาราชา สัพพะสเนหา อรหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตรายามดี วันชัยมาสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติบูชาจะมหาราชา สัมภสเนหา อรหังสัมมาสัมพุทโธ มามายาตายามดี วันชัยมาสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติบูชาจะมหาราชา สัมภสเนหา อรหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตรายามดี วันชัยมาสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติบูชาจะมหาราชา สัพพสเนหา อรหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตรายามดี วันชัยมาลสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ สาธุก็ขอโชคขอลาภ จากกวักมา กวักมรกตนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ก็ขอให้โชคให้ลาภ กับทุกๆคนที่เข้ามาดูในนี้ด้วยนะคะ ขอให้ออกนะคะ สามตัวแตกๆเลยค่ะ สาธุ เดี๋ยวเราไปจุดธูปกันนะคะ ทุกคน นะ จุดธูปก่อนนะ จุดธูปมาแล้วนะคะ ทุกคน จุดธูปมาแล้วนะ เราจะเอาไปปักไว้เนาะ นะปักใกล้ๆดอกเลยดีกว่า ปักไม่ได้มันลึก ปักตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน ขอโชคขอลาภนะคะแม่นางกวัก กวักมรกตเนาะให้โชคให้ลาภด้วยนะวันนี้เขาบานเต็มที่แล้วค่ะทุกคน นี่นะดอกเขาบานเขาสวยมากเลยนะ มองเห็นไหมเนาะนี่นี่นี่ นะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขกันเนาะ ว่าเราจะได้อะไรนะคะ เนาะ ดูต้นกวักกำลังสวยค่ะ อันนี้ยี่สิบใบค่ะนับแล้วนะ นี่ยี่สิบใบนะ เห็นนับอีกทีสิไม่แน่ใจ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า มายี่สิบใบจริง ยี่สิบใบเขาบอกว่าสิบเก้ายี่สิบเอ็ดใบจะดีมากนะคะก็อันนี้ได้ยี่สิบใบ นะคะ อันนี้ก็ได้สิบอันไหนได้สิบเก้าใบอันนี้ได้สิบเก้าใบเนี่ย มันมีสิบเก้าใบสิบแปดใบยี่สิบใบเนาะ มาลุ้นเลขกันค่ะ ลุ้นเลขกันเนาะมาแล้วนะตัวแรก หรือว่าใครจะไปเล่นฮานอยหรือว่าลาวก็ได้นะวันนี้วันพุธ วันนี้มีเลขลาว แล้วก็เลขฮานอยนะคะทุกคนลองเอาไปเล่นดูเนาะ เผื่อเข้า ลาวหรือฮานอย ที่ใครใครเขาชอบเล่นนะแอดไม่ชอบเล่นนะคะ แอดไม่ชอบเล่นเลยนะหวยลาวหวยฮานอยไม่เคยเล่นนะ ก็ลองดูนะถ้าใครชอบก็เอาลองเอาไปเสี่ยงดูนะคะ กวักมรกต ตัวแรกมาแล้วค่ะเลขเก้านะคะ เลขเก้าค่ะลุ้นตัวที่สองค่ะ เลขเก้านะคะมาแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคส่วนบุคคลนะคะทุกคนเป็นแค่แนวทางเนาะเผื่อเขาให้โชคเรา เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกอะไรถ้ารู้แอดซื้อคนเดียวแล้วไม่ไม่ไม่เอามาให้ใครหรอกนะ แอดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเลขมันจะออกอะไร บางทีของอยู่ใกล้ตัวเรานี่แหละนะที่มันจะให้โชคให้ลาภเราไม่ต้องไปเอาที่ไหน นะคะอันนี้แอดขอให้เผื่อ เอฟ ซี ท่านใดชอบก็ เอาไปลองดูนะคะ ลาวหรือฮานอยก็ได้หรือรัฐบาลก็ได้เป็นแค่แนวทางนะคะทุกคน ตัวที่สองมาแล้วค่ะ ตัวที่สองเลขสี่นะคะ ตัวที่หนึ่งเลขเก้าเก้าสี่นะคะตอนนี้ เก้าสี่ค่ะ ลุ้นตัวที่สามต่อนะคะทุกคน เก้าสี่นะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ลุ้นค่ะทุกคนเลขที่ตัวที่สามมาแล้วนะคะ เก้าสี่ แปด เก้าสี่แปดนะคะทุกคนเป็นแนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะใครเล่นหวยลาวหวยฮานอยก็ลองดูนะคะลองเอาไปเล่นดูนะคะ ลองเอาไปเล่นดูนะเผื่อจะออกหวยฮานอยหรือหวยลาวเนาะ นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงเฮงหมันหมานค่ะ นะนะ ชัดหรือยังชัดแล้วเนาะ เก้าสี่แปด นะคะ เก้าสี่แปด นี่ ชัดเจนชัดเจนขึ้นแล้ว เก้าสี่แปด กวักมรกตเลี้ยงมาสามปีแล้วค่ะ เพิ่งจะออกดอกนี่แหละดอกแรกเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกเฮงดอกหมานเถอะนะ นะเดี๋ยวเย็นนี้แอดจะลองเล่นดูนะลาว จะเล่นลองดูนะลาว นะเก้าสี่แปด นะฮานอยไม่เล่นนะไม่รู้จะออกฮานอยไหนมีตั้งสามนอย เล่นไม่ไหวเอาลาวแล้วกัน เก้าสี่แปดลองดูนะคะโชคดีมันหมานคลิปหน้าเจอกันค่ะ